สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดชาวบ้านแห่ดูนายนิรันดร์อายุ 59 ปีอยู่บ้านเลขที่ 42 หมู่ที่ 2 ตำบลชะโนด จังหวัดมุกดาหารพบตะพาบน้ำที่มีลักษณะสีทองแตกต่างไปจากตะพาบน้ำทั่วไปขณะที่ชาวบ้านเริ่มแห่มาดูไม่ขาดสายเนื่องจากไม่เคยพบเห็นมาก่อนที่บริเวณสนามหน้าบ้านมีชาวบ้านกำลังเริ่มจับกลุ่มมุงดูซึ่งวัดขนาดความยาวจากหัวถึงหางประมาณ 30 เซนติเมตรอายุประมาณ 2 ปีน้ำหนักประมาณ 10 กิโลกรัมขานตวมเตียมอยู่บนพื้นท่อปูนซีเมนต์และที่แปลกไปจากตะพาบน้ำทั่วไปก็คือลำตัวและกระดองที่มีสีเหลืองอร่ามซึ่งชาวบ้านต่างวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานาพร้อมทั้งบางคนจับขึ้นมามองดูตามลำตัวด้วยทั้งนี้ตะพาบน้ำสีทองเหลืองอร่ามตัวนี้นายนิรันดร์จะนำออกมาให้ชมเฉพาะตอนกลางวันแต่ตอนกลางคืนจะนำเข้าไปเก็บไว้ในบ้านและมีการตั้งขันห้าบูชาพร้อมทั้งดูแลเป็นอย่างดีอีกด้วยซึ่งคอหวยก็ไม่พลาดนะคะได้นำอายุของนายนิรันดร์และบ้านเลขที่มาเสี่ยงดวงในงวดนี้ด้วยซึ่งอายุของนายนิรันดร์ก็คือ 59 ปีบ้านเลขที่ 42 ค่ะฟังอีกครั้งนะคะ 59 และ 42 ค่ะงวดนี้ก็ขอให้โชคดีกันทุกคนนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณค่ะ